สวัสดีค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะอยู่กันที่ร้านยนต์ศิลป์อะไหล่ยนต์ค่ะ จังหวัดลำปาง ซึ่งวันนี้เรามาจัดกิจกรรมนะคะ โอ้โหเรียกได้ว่าสนุกสนานแน่นอน แต่จะสนุกจริงไหม เดี๋ยวเราไปสอบถามกับเฮียเจ้าของร้านกันเลยค่ะ ด้านนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เฮียแนะนำตัวสักนิดนึงได้ไหมคะ
ครับชื่อเอ็ดดี้ครับ
เอ็ดดี้ พี่เอ็ดดี้ใช่ไหมคะ เปิดร้านยนต์ศิลป์อะไหล่ยนต์ตรงเนี้ยที่จังหวัดลำปางมากี่ปีแล้วคะ
ได้50กว่าปีแล้วครับ
50 กว่าปีแล้ว
ตั้งแต่สมัยคุณพ่อครับ
ตั้งแต่สมัยคุณพ่อเลย แล้ววันนี้เป็นยังไงคะ ที่ทีมงานของตองสามมาจัดกิจกรรมแบบนี้ รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับสนุกดีเพราะว่าช่วงเดือนนี้มันเป็นช่วงที่มันเงียบอยู่ละ
สนุกดี อ๋อค่ะ
ตองสามมาก็ช่วยเพิ่มยอด
วันนี้ก็ถือว่าประทับใจ ถ้าสมมติว่าให้คะแนนจาก1 ถึง 10ให้เท่าไหร่ดีคะ
ให้8แล้วกันครับ
ให้8เลยนะคะ
เพลงดังไปหน่อย
อ๋อเพลงดังไปหน่อยคุยกับลูกค้าด้านในไม่ค่อยรู้เรื่อง หนูต้องการความโหวกเวกโวยวายคนแถวนี้จะได้แบบเอ้ยเขามีอะไรกันจะได้แบบตื่นตัวมาอะไรแบบนี้ ค่ะอยากทราบนิดนึงว่าทางร้านยนต์ศิลป์เนี่ยค่ะ ใช้หรือว่ารับเป็นตัวแทนจำหน่ายของลูกหมากตองสามเนี่ยมากี่ปีแล้วคะ
น่าจะ10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วเรียกได้ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาในร้านเนี่ยค่ะ ก็คือมีรถทุกประเภทเลยถูกไหมคะ ก็คือเปลี่ยนลูกหมากนี่แหละ ส่วนมากแล้วพี่เอ็ดดี้เนี่ยแนะนำลูกหมากของยี่ห้ออะไรเป็นอันดับหนึ่งเลย
ก็ตองสามเนี่ยครับ
ตองสามเพราะว่าอะไรคะ
คุณภาพดีแล้วก็ราคาไม่แพงเกินไปครับ
ค่ะ ไม่แพงเกินไปแล้วในเรื่องของการเคลมเนี่ยคะมีประวัติเคลมอะไรอย่างนี้ไหมคะ
10 ปีเคลมสักครั้งสองครั้งนี่ถือว่าน้อยมาก
ถือว่าน้อยมากก็คือว่าถ้าเกิดลูกค้าไม่ว่าจะเป็นท่านไหนมาขาจรหรือขาประจำหรือว่าจะไม่เป็นอู่หรือเป็นช่าง ลูกหมากอันดับหนึ่งที่อยากจะแนะนำลูกค้าก็คือแบรนด์
ตองสามเนี่ย
ตองสามเลย
จบ ใช้แล้วจบใช้แล้วจบ
จบเลยใช้แล้วจบเลยอย่างนี้เรื่องบริการอะไรต่างๆ ขนส่งสินค้าอะไรอย่างเงี้ยคะ
โอเคครับ
โอเคเลยมาแบบรวดเร็วทันใจเลยนะคะ
รวดเร็วทันใจ ครับ
ก็ถือว่าประทับใจมากๆเลย
ใช่ครับ
ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะ ที่ได้แบบแนะนำผลิตภัณฑ์ของเราให้แบบทั้งลูกค้าขาจรแล้วก็ช่างต่างๆนะคะ ให้รู้จักกับแบรนด์ตองสามด้วยขอบคุณค่ะ ที่ไว้ใจกับลูกหมากตองสามของเราขอบพระคุณคุณพี่เอ็ดดี้มากๆเลยนะคะ และก็ท่านใดค่ะที่สนใจนะคะ อยากจะมาซื้อลูกหมากหรือว่าอะไหล่ยนต์ต่างๆนะคะ ก็ร้านยนต์ศิลป์อะไหล่ยนต์จังหวัดลำปางของเราค่ะเรียกว่าสินค้าด้านในก็คือมีแบบครบครันเลยใช่ไหมคะ
ครบหมดครับรถเล็กรถใหญ่10 ล้อ4 ล้อรถเก๋งอะไรครบหมดครับ
และที่สำคัญเนี่ยจะบอกนะว่าคือราคาขายถูกมากเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ลูกค้าเต็มร้านมากๆเลยนะคะ ก็ท่านใดที่ไม่เชื่อ เดี๋ยวรอชมคลิปวิดีโอจากลูกหมากตองสามได้เลยว่าร้านนี้ลูกค้าเข้าทั้งวันเลยค่ะ วันนี้ขอขอบคุณร้านยนต์ศิลป์มากๆ ขอบคุณพี่แอดดี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ